สามบ้านเฮาครับผม อย่าไปล้วงเด้อเดี๋ยวเผื่อมี ตะกงตะขาบ อยู่ในรู นี่ครับ นี่แหละครับ ขี้โกงขี้โกงครับ ของแท้ครับผม โอ้ยเบิ้ง ไป ครับก็เป็น ตามวิถีสายมันเฮาครับผมหาอยู่หากินนะครับ ไปกันต่อครับผม โกงครับผม นะครับ โอ้แต่ลึกเป็นตะนายครับ ครับผมหาในอยู่น่ากินครับบ้านๆเน่าสิแหละครับ ลึกแห้งลึกแห้ง อืม อืม นะครับปีกกำลังขึ้นครับตัวนี้ครับผม ครับผมปกติเฮาเวลาเพิ่น มาขายนะครับเพิ่นได้ขายตัวละห้าบาทครับผมเพราะมันหากินยากนะครับ ครับ ผู้เพิ่นเลี้ยงได้ก็ดีครับผม แต่ว่านี่เฮาหาได้จากธรรมชาตินะครับเป็นจาก ท้องทุ่งนา ครับผมหรือตามทั่วไปครับผม นะครับส่วนมากอยู่น้ำไทยน้ำหน้าครับผม ครับเป็น วิถีอีสานบ้านเฮานะครับหาอยู่หากิน เอียงใดก็หาอยู่ครับ นะครับผม ก็กินมาแต่พอแต่แม่นะครับผมก็เป็นอีสานของเฮานะครับ ครับหาอยู่หากินนะครับ ครับเดี๋ยวจะน้อยก็เตรียมดินเตรียมหยังที่ปลูกเขาแล้วนะครับ กลางธงครับ บรรยากาศไถนาอยู่พุ่นครับผมเห็นบ่พี่น้อง ครับ นะครับ กาตรงไหนตรงหน้าครับผม นะครับ มันเป็นอีสานของเขาครับ อนุรักษ์ไว้ครับผม พอแล้วครับ โอ้แต่อยู่เลิกพี่น้อง นะครับ บ่อึดบ่ทนดีเอาบ่ได้ครับผมอยู่เลิกครับ ไม่เลย ใส่ความพยายามจังหน่อย หนานี่มันอยู่เลิกนะครับผม ฝนตกใหม่ๆนะครับถ้าเขาหนาฝนฤดูฝนนะครับ มันก็จะอยู่ตื้นเพราะว่าอย่างปกติครับมันพ้นยานน้ำท่วมหู้ครับผมมันก็จะอยู่ตื้นขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำเขาหู้มันก็จะใหญ่หู้ใหม่นะครับไปเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งมันมีปีก มีปีกแล้วพอมันไข่นะครับเสียงห้องจี้จี้จี้นะครับไข่แล้วก็จะตายนะครับผมมันขึ้นมาตายข้างหู้ นะครับแต่นี่เฮา แบบบ่มีปีกแต่ตัวใหญ่ครับผมขี้โกงนะครับ กินได้แล้วครับตัวใหญ่แล้วแต่ยังบ่ทันมีปีกอย่างเดียวครับผม ต้องให้มั่นใจกันด้วยครับจังจกพี่น้อง ครับ นี่มันแล้วนะครับ กี่โกงมันเขาครับผม ไป มา เก็บไปเรื่อยๆครับ นี่น้องใหม่กี่โกงครับผม เป็นวิถีอีสานหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ นะครับผู้ใดอยากเห็น นะครับหวยกี่โปมนะครับ รูกี่โกงนะครับนี่ครับลักษณะที่เป็นจังซี่ เราต้อง ครับคนหาหูมันก่อนครับมันปิดหูนะครับ หาพอบ่พอพอเด้อพี่น้องหายากอยู่ครับ นะครับ พอแล้วครับพี่น้อง ครับหูไปทางพุ่น หูบักใหญ่ครับ นี่ตัว แม่งสับขี้แตก <laughs> นี่ครับโอ้ขี้แตกเลย บ่เป็นหยังครับขี้แตก <laughs> กัดมือ นี่ ครับผม ครับได้อยู่ได้กินครับผม ครับ ครับผมนี่ก็เป็นอ่า วิถี ชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับผมหาอยู่หากินนะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับการหาอยู่หากินแบบสไตล์แบบอีสานอีสานบ้านเฮานะครับผม นะครับ เดี๋ยวเฮาจากนี่ไปเฮาก็จะหากันต่อนะครับไปเรื่อยๆนะครับนี่มันเป็นวิถี อ่าความเป็นอยู่ของชาวอีสานบ้านเฮานะครับหากินมาแต่พ่อแต่แม่นะครับผม นะครับเขาก็จะหาอยู่หากินจังซี่นะครับผมส่วนใดที่ว่าเฮาอนุรักษ์ได้เฮาก็จะอนุรักษ์นะครับเป็นวิถีท้องถิ่นของเฮานะครับ ไป ครับก็ติดตามกันไปเรื่อยๆจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับพี่น้อง นี่ นี่หวยหนึ่งนะครับ นี่แต่ว่าอันนี้สองหวยแต่ว่าเฮาบ่กล นะครับบ่กลมันอยู่ มาใกล้มาใกล้ นี่ครับหวยไทยเฮาครับ อืม อืม อ่ะอ่ะ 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 บ่เป็นตะเล่นเด้อพี่น้องอย่าไปเล่นนะครับเด้อ นะครับ ครับผม เออ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วเอ้ยมาแล้ว